เสร็จแล้วค่ะ
ฉากนี้ฉากนี้แล้วก็กลับ ว้าวลูกสาวเสร็จแล้วครับ
พูดละ
สวยมากเลยครับผมชุดสวยมาก
เต้นไปเต้นไปเต้นไป
กินอะไรกัน
อุ้ย
เอาสีเดิม เอาสีเดิม เอารูปใหม่ ชอบสีเดิมเหรอ ไม่เอาสีสันเหรอ โอเค ทีหลังมีซีรีส์
อร่อยเหรอ
คือเสร็จไว้แท้ลูก
วันนี้แต่งตัวไวมากสวยมาก
เสร็จไปมาก ใครทำผมวันนี้
เสร็จไวมากเลย
เมื่อวานพี่หมอนทำผม ใช่ไหม ผู้หมอนเห็นผมบอกว่า
อิเลีย
เออแบบขึ้นเร็วมากก็ไม่ทัน ผู้หมอนวะ ฉันทำผมวะ
ป้าพี่หมอนคือทำเป็น มื้อนี้น้องขึ้นฉากเดียวค่ะ มื้อนี้น้องจะขึ้น ขึ้นฉากเดียวแล้วก็ กลับบ้านไปงานค่ะ ป้าดแม่อุ๋งอิงแม่ ป้าดโอ้ ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมานี่แปลกๆ โอ้ดูแลดีค่ะคุณล่ะ
ตัวอยู่อากาศไหม
เขามีพัดลมอยู่ค่ะ ออกมาแล้ว อืมพูดอะพูดอะ
ชุด ชุดสวยมากเลยชุดอันเนี้ย
ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรจ๊ะ เซอร์ไพรส์อะไรจ๊ะ ไปเห็นไหมด้วย
โอ้ยเดี๋ยวค่อย
พี่พีไปทำใหม่ด้วยล่ะเมื่อกี้แกไม่เห็น
อ๋อเนี่ยยุงกัดตัวนะ
มีอีกเบิ้ง มีอีกเบิ้ง
เมื่อกี้นางโป่งอย่างนี้แหละยุงกัด
แม่แม่อุ๋งอิงมาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะดูแล
แม่อุ๋งอิง
ยุงกัด
โอ้ยเมียเด้
แม่หน่อยเปลี่ยนไป
เมียเด้
ไปแล้ว
ปามี่
ถึงแล้วจีเนี่ย พี่มอนไปเอาหางอยู่ตี
ขึ้นไม่ทันแล้วนี่ไงพี่
พี่มอนไปน้ำหาหาง
หายลูกสาว
ยืมแม่พีทไหม
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ใช่
ผมว่านะ ผมว่านะ อยู่แถว
รอหางอยู่
อยู่แถวเต็นท์เนี่ย เต็นท์ตรงที่พี่ยาวอยู่อ่ะ มันจะมีถุงที่เป็นถุงหมอลำแม่นบอ ห่างน้องอยู่ในถุง
อุ้ยบอแมน
เอาไม้บอกไม้อยู่ไหน
ของไฟของมันเนาะ
แล้วก็บ่เอาหางลงมาให้นี่มันยากหาดิบัด
พี่ช้าง ให้น้องยืมหางนะจ้า ให้น้องยืมหางเนี่ย หางสร้างเออ
อีลายิ้มแน่
เรียกก่อน <laughs> มาแล้วพี่หมอนมาแล้ว พี่ช้างหลบหน่อย วันนี้ใส่ชุดสีเขียวนะคะ อุ๊ย อะไรโดนไหล่เนี่ย
มาแต่เช้าคอยปิดบ้านเด้อ
เป็นแมง
แมงกัด
แมงเยอะ
แดงเลย
ต้องหายา
ไป
ไป ห่างมาแล้วห่างมาแล้วไป
ลบลบลบ หลบหน่อยพ่อพีท หามาสัตว์
ตกไปนี่ก็พ่อแต่แพมเพิร์ดละจ้ะ
อุ้ย อุ้ยใส่ ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้เว้าเล่น
จะเรื่องขอบคุณนะมืออื่นแน่
สวย
บอบอกมันเองว่ามืออื่นจะเรื่องขอบคุณด้วย
ได้จ้า
<laughs>
เออเออ เออ พูดละพูดละ
เจ้าของรถทะเบียนบอใบไม้หอหีบเก้าแปดเจ็ดสี่อีซูซุนะครับขยับรถรถของท่านด่วนนะครับผม ความลุ้นสำหรับที่ รุ่งนภาเพชรบ้านแพ
มื้อนค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเป็นบุญกฐินค่ะ ขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่ไปไปร่วมบุญน้ำนองหลาย ๆ ค่ะ ที่วัดหนองคู <laughs> คือจากไหนจ้า คือจากไหนจ้า
น่าจะแบบว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ใส่เขาก็เลยไม่ทำ
เพื่อเตรียมเว้าแล้วค่ะ
รู้ไหมอะไรเนี่ย
อยากจะ
โอ้ ว้าว
เอามาต้องเสียงยังไงจังหน่อย โอ้ว้าว
เสียงก็ใหญ่แท้ บาดพี่บาดมาแต่งตัวล้อเลย เดี๋ยวไปหาไปเบิ่งข้างหน้าค่ะ
ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวไว้ด้วยความเมตตาของแฟนๆวันวันจริยา
ค่ะ กลุ่มปิด กลุ่มปิดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ วันที่หนึ่งสองสามค่ะ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ บัตรสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ